ต้นไม้ที่นี่สวยๆนะ ต้นใหญ่มากเลย แล้วก็กิ่งมันก็ย้อยลงมาถึงดินเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย เห็นไหมคะ กิ่งมันย้อยลงมา ไม่ใช่ต้นไทรนะคะ แต่เป็นต้นอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จักชื่อมันนะคะ สวยมากเลย สวยๆ เห็นไหมคะ มีดอกด้วย เห็นไหมคะ สวยจังเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ พามาชมต้นไม้เก่าแก่ สวยมากเลย เห็นไหมคะ สวยจังเลย